ตำนานที่แข็งแกร่งที่สุดของดราก้อนบอลบทที่หนึ่งร้อยหกสิบสามการช่วยชีวิตลาฟูลี่มาดูกันว่ามีผู้รอดชีวิตหรือไม่ เมื่อมองไปที่ลำต้นของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่หักเซียย่าถอนหายใจไม่รู้ว่าจะปลอบอย่างไรขวา ลาฟูลี่เช็ดน้ำตาของเธอและดึงตัวเองเข้าด้วยกัน ในตอนนั้นมนุษย์ต่างดาวที่ชั่วร้ายเหล่านั้นได้ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหันดังนั้นจึงมีคนของฉันมากมายที่กระจัดกระจายไปทั่วโลกฉันต้องหาพวกมันให้เจอ เมื่อเห็นลาฟูลี่ดึงตัวเองมารวมตัวกันเมื่อเอ่ยถึงคนของเธอเซียย่าก็มองเธอด้วยความประหลาดใจเจ้าหญิงเอลต้องแบกรับความรับผิดชอบในเผ่าพันธุ์ของเธอในฐานะผู้นำโดยไม่คิดถึงเรื่องนี้มากเกินไปเซียย่าเริ่มมองหาสิ่งมีชีวิตบนโลกโดยอาศัยออร่าคีอย่างไรก็ตามเนื่องจากคนของลาฟูลี่อ่อนแอมากจึงไม่สามารถสัมผัสออร่าของพวกเขาได้จากที่ไกลๆแต่เซียย่าได้เก็บเกี่ยวอีกครั้งโดยไม่คาดคิด เขาพบว่ายังมีออร่าที่ดูเหมือนทรงพลังจำนวนมากบนดาวต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์รัศมีเหล่านั้นมีตั้งแต่หลายร้อยถึงหนึ่งพันพวกเขาไม่สามารถเป็นคนของลาฟูลี่ได้ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดว่าว่ามนุษย์ต่างดาวที่ขายสาวพรายยังคงอยู่ในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เวลาผ่านไปนานมากแล้วที่โลกนี้ถูกรุกรานโดยมนุษย์ต่างดาวในช่วงเวลานี้คนของลาฟูลี่ถูกจับและขายอย่างต่อเนื่องดังนั้นผู้รอดชีวิตจากเอลบนโลกจึงมีไม่มากนักแต่ใครจะไปคิดว่าแม้จะอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ก็ยังมีคนไม่พอใจคอยปัดป้องทุกคอนอ ประมาณห้าร้อยกิโลเมตรมีค่ายชั่วคราวที่มนุษย์ต่างดาวสร้างขึ้นมันเป็นพื้นที่รวมตัวของเอเลี่ยนล่าเอลและท่าเรือขนถ่ายสำหรับยานอวกาศอาคารที่มีลักษณะคล้ายหอคอยสูงตั้งตระหง่านอยู่บนพื้นดินเนื่องจากพื้นดินอ่อนนุ่มได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างทั่วถึงเพื่อให้สามารถขึ้นและลงจอดของยานอวกาศขนาดใหญ่ได้ในขณะนี้กลุ่มเด็กผู้หญิงที่บอบบางและน่ารักถูกขังอยู่ในกรงขนาดใหญ่เช่นเดียวกับการขนส่งสินค้ากรงถูกบรรจุลงในยานอวกาศด้วยสายพานลำเลียงคราบน้ำตาของเด็กสาวเหล่านั้นยังไม่แห้งในขณะที่ดวงตาของพวกเขาว่างเปล่าและว่างเปล่าเร็วเข้าหลังจากชุดนี้เสร็จเราจะออกจากที่นี่ไปพร้อมกับยานอวกาศได้เมื่อถึงเวลานั้นถ้ามิสเตอร์บาโยสอมีความสุขเขาอาจตอบแทนทุกคนด้วยเงินเป็นจำนวนมาก ผู้ให้เช่าช่วงคนต่างด้าวกำลังนั่งไขว่ห้างขณะที่เขาส่งเสียงดังเรียกร้องให้คนอื่นทำงานทีมพ่อค้าทั้งหมดถูกว่าจ้างโดยบาโนสเนื่องจากเขาค้นพบต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์เขาจึงสร้างรายได้จากการขายคนของลาฟูลี่และตอนนี้เขากลายเป็นพ่อค้าจักรวาลที่ไม่เล็กเฮกัปตันโอ๊กนี่คือสิ่งที่คุณพูดถ้ามิสเตอร์บาโยสอไม่เต็มใจที่จะให้เมื่อถึงเวลาคุณก็ต้องชดเชยให้ทุกคนมนุษย์ต่างดาวที่ดูเหมือนเทออโรซอไร้กระพือปีกอยู่ข้างหลังเขาและพูดด้วยสีหน้าเย้ยหยันคุณพูดอะไร ถ้ามิสเตอร์บาโนสอเต็มใจที่จะให้รางวัลนายก็ใจกว้างและถ้าเขาไม่เต็มใจคุณก็ไม่ควรคิดที่จะรับเงินแม้แต่สตางค์เดียวจากฉัน เมื่อได้ยินเขาโอ๊กผู้ให้เช่าช่วงก็จ้องมองทันทีห้าห้าห้ากัปตันโอ๊กและมิสเตอร์บาโนสอต่างก็เป็นคนขี้เหนียวที่รู้จักกันดีคาดหวังว่าพวกเขาจะให้รางวัลเพิ่มเติมแก่เราคุณไม่จำเป็นต้องคิดเลยคนต่างด้าวที่ทำงานอยู่ด้านข้างร้องอุทานบาโนสนายจ้างเกิดมาเป็นลูกปลาเล็กๆแม้ว่าเขาจะโชคดีพอที่จะมีโชคแต่ธรรมชาติของเขาก็เป็นคนขี้เหนียวและมันก็ยากที่จะได้เงินจากเขาและพวกเขาก็เห็นได้ชัดว่ากัปตันโอ๊กไม่ใช่คนใจกว้างพวกเขาทุกคนรู้ดีถูกต้องทำงานทำงาน เอเลี่ยนกลุ่มนั้นส่ายหัวรู้สึกผิดหวังกรงเหล็กขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยเด็กผู้หญิงถูกเคลื่อนย้ายไปยังเรือบรรทุกอวกาศหลังจากเสร็จสิ้นธุรกิจนี้ทั้งกลุ่มผู้ค้าและนายจ้างบาโนสสามารถทำกำไรได้อย่างมากลาฟูลี่ดูเหมือนว่าเราจะมาทันเวลาแล้ว เมื่อนำลาฟูลี่เซียย่ามาถึงท้องฟ้าเหนือค่ายและกระซิบกับหญิงสาวที่อยู่ข้างๆขณะที่เขามองไปที่ฉากที่วุ่นวายด้านล่างท่านเซียย่าโปรดดำเนินการและช่วยคนของข้าด้วย ลาฟูลี่ขอร้องเมื่อมองไปที่เด็กสาวที่ถูกขังอยู่ในกรงด้านล่างลาฟูลี่จำฉากที่ถูกประมูลต่อหน้าฝูงชนจำนวนมากหลังจากที่เธอถูกจับได้และถูกพาตัวไปและความเกลียดชังก็ฉายในดวงตาที่สวยงามของเธอมันเป็นกลุ่มทหารรับจ้างที่โหดเหี้ยมที่ไม่เพียงแต่บุกเข้าไปในต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทำลายความเงียบสงบที่นี่แต่ยังถูกจับและขายสาวเอลจำนวนนับไม่ถ้วนในท้ายที่สุดพวกเขาก็ฆ่าแม่เทพธิดา โอเคงั้นคุณดูแลตัวเองเซียยะพยักหน้าและวางลาฟูลี่ไว้ในที่ปลอดภัยจากนั้นเขาก็หันกลับมาและเดินไปทีละก้าวเพื่อไปหาเอเลี่ยนมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้จ้างโดยบาโนสไม่ได้แข็งแกร่งมากไม่มีแม้แต่คนเพียงไม่กี่คนที่มีพลังการต่อสู้มากกว่า หนึ่งพัน คนกลุ่มนี้สามารถโยนน้ำหนักของพวกเขาไปรอบๆดาวเคราะห์ระดับต่ำเช่นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และต่อเด็กผู้หญิงที่อ่อนแอและไร้ที่พึ่งใคร เมื่อเห็นใครบางคนกำลังเดินมาหาพวกเขาโอ๊กและเอเลี่ยนตัวอื่นๆก็ตะโกนด้วยความระมัดระวังซัวซัวซัวกลุ่มคนใช้ท่าทางป้องกันด้วยการแบกที่สง่างามเซียยะเดินเข้าไปหาพวกเขาด้วยแสงและก้าวอย่างสบายสบายก้าวของเขาไม่ใหญ่นักแต่ระยะทางดูเหมือนจะหมดความหมายกับร่างกายของเขาแต่ละขั้นมีระยะทางไม่กี่เมตรฉากจริงและไม่จริงที่แปลกประหลาดนี้เกี่ยวพันกันทำให้เอเลี่ยนเหล่านี้มองอย่างว่างเปล่าและรู้สึกตื่นตระหนกโดยสัญชาตญาณคุณเป็นใครนี่คืออาณาเขตของมิสเตอร์บาโนสอมีสติและรีบออกไป ใบหน้าของโอ๊กจมลงขณะที่เขาตะโกนด้วยความไม่แน่ใจดินแดนของบาโยสอ แต่ฉันมั่นใจว่านี่คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์และดาวเคราะห์เอล เซียย่ามองไปที่พวกเขาพูดพร้อมกับส่ายหัวประหารชีวิต ในตอนนี้กัปตันโอ๊กจะยังไม่รู้สึกถึงความเป็นศัตรูในใจของอีกฝ่ายได้อย่างไรผิวของเขาดูมืดมนเมื่อออร่าอันโออาถูกปล่อยออกมาจากร่างกายของเขาเมื่อเห็นสิ่งนี้ทหารรับจ้างอวกาศหลายคนที่อยู่รอบๆก็ปลดปล่อยออร่าออกมาพร้อมกันฮิฮิ เซียย่ายังคงเดินไปข้างหน้าอย่างสบายสบายราวกับว่ากำลังเดินเล่นในลานบ้านของเขาเขาไม่ได้สนใจคำเตือนของคนอื่นตูตูมีเพียงสามคนที่มีพลังการต่อสู้มากกว่า หนึ่งพัน คนส่วนที่เหลือมีเพียงหกหรือเจ็ดร้อย ความแข็งแกร่งเพียงเล็กน้อยนี้แทบไม่เพียงพอที่จะอุดช่องว่างระหว่างฟันของเขาหยุด ขณะนี้สถานที่เหล่านี้ถูกครอบครองโดยเมอร์บาโนสหากคุณมีเหตุผลฉันขอแนะนำให้คุณออกไปทันทีเราสามารถเพิกเฉยต่อความผิดพลาดของคุณได้ กัปตันโอ๊กสีหน้าเคร่งเครียดขณะที่เขาเตือนด้วยความหวาดกลัวบนใบหน้าของเขาคุณไม่เข้าใจที่ฉันพูดเมื่อสักครู่นี้หรือ ฉันไม่สนใจว่าบาโนสอที่คุณเรียกว่าเป็นใครฉันรู้แค่ว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นดาวเคราะห์เอลและสาวๆเหล่านี้อยู่ภายใต้การคุ้มครองของฉัน หลังจากที่เขาพูดจบออร่าของเซียย่าก็ระเบิดออกมาอากาศสั่นและโอ๊กและสีหน้าของคนอื่นๆมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากยกนิ้วขึ้นเบาๆจุดแสงหลายจุดก็กระพริบระหว่างนิ้วของเขาจากนั้นเหมือนลูกศรพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วหัวลาลากระสุนลูกศรปรากฏขึ้นในอากาศและกลายเป็นดอกตูมขนาดใหญ่ที่บอบบางและสวยงามสายลมพัดเบาๆและดอกตูมก็เบ่งบานทันทีกลายเป็นลำแสงพลังงานขนาดเล็กมากมายราวกับละอองฝนที่หนาแน่นดูดูดู กลีบดอกที่ละเอียดอ่อนและสวยงามคล้ายละอองฝนจะกระพริบด้วยแสงไฟระยิบระยับและโปร่งแสงและกระจายอยู่บนท้องฟ้าครู่หนึ่งราวกับว่าดอกไม้หลายร้อยดอกกำลังบานสะพรั่งพราวมากแต่กลีบดอกเล็กๆนั้นน่ากลัวอย่างยิ่งเช่นเดียวกับรังสีขนาดเล็กที่ฆ่าโดยไม่ให้เลือดไหลออกมาพวกมันก็ลอยผ่านแถวของเอเลี่ยนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเอส ด้วยการแสดงออกที่ไม่น่าเชื่อดวงตาของโอ๊กก็มืดลงช่องว่างระหว่างคิ้วของเขาถูกรังสีเล็กๆเจาะทะลุความคิดของเขาค่อยๆเฉื่อยชาก่อนที่เขาจะหมดสติไปอาอาวิ่งไปกัปตันโอ๊กถูกฆ่าแล้ว การตายของโอ๊กและสหายของพวกเขาที่อยู่ตรงหน้าทำให้มนุษย์ต่างดาวที่มีความตื่นตัวสูงเริ่มใจหายจนกระทั่งมีคนตะโกนขึ้นและทุกคนก็สะดุ้งตื่นพวกเขาตระหนักว่าชายตรงหน้าไม่สามารถยั่วยุได้แม้แต่กัปตันโอ๊กยังไม่ถูกเขาฆ่าตายในครั้งเดียววิ่งวิ่งวิ่งถ้าเราไม่หนีไปตอนนี้มันก็สายเกินไปที่จะหนีเร็วเข้ามนุษย์ต่างดาวที่ไม่ได้รับการโจมตีจากเม็ดฝนพลังงานต่างหวาดกลัวเพราะปัญญาของพวกเขาเพราะโอ๊กและคนอื่นๆตายความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดทำให้พวกเขาแทบคลั่งเมื่อทุกคนหนีไปที่ยานอวกาศหรือบังเกอร์ทันใดนั้นฉากก็วุ่นวายมากพวกคุณทำกรรมชั่วมากเกินไปไม่ว่ายังไงพวกคุณก็ต้องตายในวันนี้ เสียงของเซียย่าเหมือนกับการพิพากษาจากนรกการตัดสินชีวิตและความตายด้วยคำพูดโบกมือเบาๆลูกบอลพลังงานอีกลูกปรากฏขึ้นก่อนที่มันจะเปลี่ยนเป็นเม็ดฝนจำนวนนับไม่ถ้วนในทันทีลูกศรจำนวนมากพุ่งทะลุอากาศราวกับว่าพวกมันไม่สนใจระยะห่างระหว่างช่องว่างโดยตรงรังสีแสงนับไม่ถ้วนส่องกระทบผืนดินทำให้เกิดเสียงกรอบแกรบเม็ดฝนโปรยปรายลงมาแต่เม็ดฝนเหล่านี้ล้วนประกอบไปด้วยพลังงานบริสุทธิ์และไม่ว่าจะผ่านไปที่ใดทุกอย่างก็ถูกทำลายไปตามทางในพริบตามนุษย์ต่างดาวทั้งหมดก็ตายในเงื้อมมือของเซียย่าเอาลาลาฟูลี่ไปช่วยคนของคุณ โบกมือเบาๆไปยังทิศทางที่ลาฟูลี่ซ่อนตัวอยู่เซียย่ากล่าวด้วยรอยยิ้มอืมๆลาฟูลี่ตอบกลับจากนั้นเธอก็รีบเปิดกรงเหล็กที่คนของเธอถูกขังอยู่บูฮูเจ้าหญิงลาฟูลี่คุณยังมีชีวิตอยู่ผู้คนจำนวนมากถูกจับและถูกจับตัวไปลาฟูลี่พระแม่พระแม่เจ้าถูกฆ่าโดยเอเลี่ยนชั่วร้ายเหล่านั้นเด็กสาวสวยเหล่านี้หวาดกลัวมาหลายวันแล้วดังนั้นเมื่อพวกเขาเห็นลาฟูลี่ความหดหู่ในใจของพวกเขาก็พรั่งพรูออกมาและพวกเขาต่างก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้าโศกรู้สึกเศร้าลาฟูลี่กอดพวกเขาและน้ำตาไหลเมื่อเห็นพวกเขาเซียย่าเดินไปไกลๆเมื่อมองผ่านไปเขาจะเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงมากกว่า หนึ่งหมื่น คนในฐานชั่วคราวแห่งนี้นี่ยังคงเป็นเพียงส่วนเล็กๆของจำนวนเดิมยังมีเอลจำนวนมากที่ถูกขายไปด้วยเหตุนี้เซียย่าก็ไม่สามารถทำอะไรได้ตำนานที่แข็งแกร่งที่สุดของดราก้อนบอลบทที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่วัตถุประสงค์สุดท้ายโอต้นไม้แม่ของเจ้าจะไม่ได้รับความรอดจริงๆหรือ มันสามารถให้กำนิดอเอลอย่างคุณมันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไม่มีวิธีใดรออดอ หลังจากนั้นไม่นานเซียย่าก็เดินมาถามนี่คือเซอร์เซียย่าขอบคุณเขาพวกเราได้รับความรอดลาฟูลี่ได้แนะนำผู้คนของเธอท่านเซียย่า ทุกคนอิ่มบุญอิ่มใจคำพูดของเซียย่าทำให้ลาฟูลี่นึกถึงคำพูดที่เรียกว่าผู้สังเกตการเห็นทุกอย่างชัดเจนขึ้นลาฟูลี่พิจารณาคำพูดของเซียย่าและดวงตาของเธอก็สว่างขึ้นใช่ในสมัยโบราณอุกกาบาตจากนอกโลกได้พุ่งเข้ามาที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์สิ่งมีชีวิตทั้งหมดเสียชีวิตในเวลานั้นและมีเพียงเทพธิดาเท่านั้นที่รอดชีวิตพลังทำลายล้างนั้นน่าจะทรงพลังกว่าตอนนี้มากตอนนั้นแม่เทพธิดายังมีชีวิตอยู่ลาฟูลี่รู้สึกตื่นเต้นไปเถอะไปที่พระแม่เจ้าดังนั้นทุกคนจึงกลับไปยังสถานที่ที่ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่อีกครั้งและมองไปที่ต้นไม้โบราณขนาดใหญ่และผุพังซึ่งดูเหมือนว่าจะมีชีวิตรอดมานานหลายปีลาฟูลี่และหัวใจของคนอื่นๆเต็มไปด้วยความเคารพต่อพระแม่ในขณะที่เซียย่าถอนหายใจให้กับความดื้อรั้นของสิ่งมีชีวิตตอนนี้กิ่งและใบของต้นแม่เหี่ยวเฉาเหลือแต่ลำต้นและที่ดำเป็นตอตะโกก็ขยายไปถึงครึ่งลำตัวแต่มันก็ยังคงยืนตรงเมื่อเห็นเช่นนี้ลาฟูลีและเอลคนอื่นๆก็ไม่ได้ที่จะเสียใจในใจจมูกของพวกเขาเปลี่ยนเป็นเปรี้ยวดูมีรูเล็กๆที่รากของต้นไม้แม่ดูเหมือนว่ามีอะไรบางอย่าง เสียงร้องประหลาดใจปรากฏขึ้นเซียค้นหาเสียงและมองข้ามไปและแน่นอนว่าเขาได้ค้นพบถ้ำขนาดเท่าคนที่รากของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่ถ้ำขนาดใหญ่ถูกฝังลึกลงไปใต้พื้นดินมากกว่าสามเมตรเนื่องจากมีทางลาดชันจึงเป็นเรื่องยากที่จะหาได้โดยไม่ต้องดูอย่างรอบคอบฉันจะเข้าไปดู ลาฟูลี่กล่าวเซียย่ายักไหล่และยืนอยู่ข้างๆลาฟูลี่เป็นเจ้าหญิงแห่งเผ่าพันธุ์ของเธอและเธอต้องก้าวเข้ามาในเวลานี้หลังจากนั้นไม่นานเขาก็เห็นลาฟูลี่ออกมาในขณะที่ใช้ใบไม้ถืออะไรบางอย่างอย่างระมัดระวังร่างกายของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่สนุกสนานมันเป็นเมล็ดสีเขียวสดที่ริบหรี่ด้วยแสงสีเขียวเป็นประกายและโปร่งแสงภายใต้แสงแดดนี่นี่คือเมล็ดพันธุ์ของแม่เทพธิดาด้วยมันแม่เทพธิดาสามารถเติบโตได้อีกครั้ง ในขณะนี้เมื่อแสงแดดจ้าสาดส่องลงมาความมืดในใจของพวกเขาดูเหมือนจะสว่างไสวขณะที่หมอกควันในก้นบึ้งของพวกเขากระจายไปแสงสาดส่องลงร่างกายและจิตใจอาบไปด้วยความหวังในทันทีทำให้จิตใจของพวกเขารู้สึกดีและอบอุ่นและสบายใจมากเยี่ยมมาก แม่พระไม่ได้ตายและเผ่าพันธุ์ของเรายังไม่สูญพันธุ์ใบหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความตื่นเต้นรอยยิ้มที่สดใสช่วยเพิ่มความงามที่แตกต่างให้กับสาวสวยและน่าสนใจอะแฮม เซียย่าไอเบาๆขัดจังหวะตอนนี้คุณพบวิธีคืนชีพต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แล้วฉันจะพาคุณไปบ้านใหม่หลังจากนั้นเซียย่าก็ใช้ Instant Transmission เพื่อพาทุกคนไปยังดาวเคราะห์เยโดราที่ห่างไกลเมื่อมองดูพวกเขาปลูกเมล็ดของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ข้างฤดูใบไม้ผลิอย่างระมัดระวังเซียย่ารู้ว่าเขาควรอำลาพวกเขาการพบกันของพวกเขาเป็นอุบัติเหตุแต่มันก็เป็นโชคชะตาเช่นกันเซียย่าช่วยพวกเขาเมื่อดาวเคราะห์โบเฟถูกทำลายแต่ละฟูลี่ได้รับชีวิตใหม่ท่ามกลางความสิ้นหวังมีเหตุผลมากมายที่ไม่สามารถอธิบายได้ท่านเซียย่าขอบคุณมากเราจะจดจำคุณตลอดไป ลาฟูลี่อำลาเซียย่าอย่างไม่เต็มใจเพียงไม่กี่เดือนของการใช้ชีวิตร่วมกันได้ทิ้งร่องรอยของเซียย่าไว้ในใจของเธอแล้วเธอทนไม่ได้ที่จะแยกทางกับเซียย่าแต่เธอก็รู้ว่าเซียย่าไม่สามารถอยู่ได้ลาฟูลี่จะจดจำมิตรภาพนี้ไว้ในก้นบึ้งของหัวใจเธอหวังว่าสักวันเธอจะได้รับความโปรดปรานกลับคืนมาฮ่าฮ่าฮ่าฉันหวังว่าเผ่าพันธุ์ของคุณจะอยู่ที่นี่ต่อไปได้อย่างปลอดภัยเซียย่ามองไปที่สาวสวยตรงหน้าเขาและอวยพรให้เธออยู่ในใจจากนั้นเขาก็ออกไปทันทีโดยใช้ Instant Transmission ต่อไปเซียย่ายังคงต้องทำภารกิจที่มอบให้โดยท่านเจ้าพิภพเขตเหนือหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจและได้รับซูเปอร์ดราก้อนบอลสุดท้ายเขาจะกลับไปที่จักรวาลเจ็ดหลังจากที่เขาออกจากซิลิงและคนอื่นๆไปได้สักพักแล้วเมื่อมองไปที่ทิศทางจากไปของเซียย่าดวงตาที่สวยงามของลาฟูลี่เต็มไปด้วยน้ำตาจากนั้นด้วยความมุ่งมั่นบนใบหน้าที่สวยงามของเธอเธอจึงหันกลับมาและนำผู้คนของเธอเริ่มสร้างบ้านใหม่เธอจะจำเซียย่าไว้ในใจตลอดไปหลังจากที่เซียย่าออกจากดาวเคราะห์เยโดราไม่นานเขาก็ปรากฏตัวบนดาวเคราะห์สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กหลังจากนั้นเขาก็หยิบรายชื่อที่ท่านเจ้าพิภพเขตเหนือมอบให้และดูมันก่อนที่จะเลือกเป้าหมายจากมัน จิวเหอผู้ปกครองดาวเคราะห์อันโดซีพลังการต่อสู้ สองแสนสี่หมื่น ฉันจะเลือกเองเซียย่ายิ้มอย่างไม่แยแสในรายชื่อที่คิงไคมอบให้จิวเหอผู้นี้ไม่มีอะไรมากแต่เซียย่าวางแผนที่จะเริ่มต้นกับเขาก่อนมนุษย์ต่างดาวที่มีพลังการต่อสู้เพียง สองแสนสี่หมื่น ชิ้นเป็นเค้กสำหรับเขาที่มีพลังการต่อสู้ในปัจจุบันสูงถึง หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านอย่างไรก็ตามเซียย่าที่ต้องสูญเสียรู้ดีว่าไม่ว่าอีกฝ่ายจะอ่อนแอแค่ไหนการระวังตัวอยู่เสมอก็ไม่ผิดยิ่งไปกว่านั้นความแข็งแกร่งของจิ่วเหอนี้ก็ไม่ได้ต่ำดาวเคราะห์อันโดซีตั้งอยู่ในภาคตะวันตกของพื้นที่ทางเหนือเนื่องจากมันอยู่ภายใต้การปกครองของจิ่วเหอเมื่อกว่าร้อยปีก่อนดาวเคราะห์อันโดซีจึงเป็นสัตว์โลกในภูมิภาคตะวันตกมาโดยตลอดและมีดาวเคราะห์เพียงไม่กี่ดวงที่สามารถต่อสู้กับมันได้แต่วันนี้ชาวไซย่าที่ทรงพลังได้สืบเชื้อสายมาจากดาวเคราะห์อันโดซีเวลาไม่มีที่สิ้นสุดและหายวับไปในพริบตาเวลาผ่านไปสิบกว่าวันเกือบทุกวันเซียย่าจะย้ายจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่งไปยังอีกดวงหนึ่งในไม่ช้าทุกคนในรายชื่อก็ถูกกำจัดออกไปการเสียชีวิตของผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งเหล่านี้ก่อให้เกิดคลื่นสำคัญในทุ่งดาวที่อยู่ใกล้เคียงแม้กระทั่งสร้างความโกรธเกรี้ยวอย่างไรก็ตามเนื่องจากพื้นที่ทางตอนเหนือที่กว้างใหญ่ไม่มีใครรู้ว่ามีคนชั่วร้ายจำนวนมากเสียชีวิตในเวลาเดียวกันหลังจากการลอบสังหารของเซียย่ากองกำลังมืดแห่งพื้นที่ทางเหนือถูกปราบปรามโดยกองกำลังชอบธรรมทันทีกองกำลังแห่งความมืดเหล่านั้นที่สร้างปัญหาได้ซ่อนตัวอยู่นอร์ทแอเรียได้รับสันติภาพอย่างน้อย สองสาม ทศวรรษแน่นอนว่าธุรกิจของพันธมิตรการค้าจักรวาลยังคงต้องดำเนินการต่อไปมันจะไม่ถูกละทิ้งเพราะการล่มสลายของศูนย์การค้าอย่างไรก็ตามเนื่องจากองค์ประกอบที่ชั่วร้ายเหล่านั้นที่ทำร้ายพื้นที่ทางตอนเหนือถูกตัดขาดโดยเซียราวกับว่าตัดกระเทียมออกไปตัวแทนของพันธมิตรการค้าจักรวาลในพื้นที่ทางเหนือชั่วขณะหนึ่งจึงไม่มีการจัดการใดๆดังนั้นจึงหยุดกิจกรรมทั้งหมดดังนั้นจึงเริ่มซื้อขายกับกลุ่มผู้ค้าทั่วไปผลกำไรเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ผลกำไรที่สูงเกินปกติหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเซียย่าก็สมหวังและได้รับน้ำพุแห่งความเยาว์วัยจากท่านเจ้าพิภพเขตเหนือหลังจากได้หม้อสีน้ำเงินเข้มที่เต็มไปด้วยน้ำพุแห่งความเยาว์วัยเซียย่าก็ระเบิดเสียงหัวเราะจากนั้นใส่ลงในช่องมิติอย่างระมัดระวังการดื่มน้ำพุแห่งความเยาว์วัยเต็มคำสามารถยืดอายุคนได้อีกไม่กี่ร้อยปีโถขนาดเล็กนี้เพียงพอสำหรับคน ยี่สิบถึงสามสิบ คนเมื่อดื่มได้เต็มปากเป็นที่น่าเสียดายที่ส่วนของน้ำพุแห่งความเยาว์วัยของจักรวาลที่เจ็ดได้รับการปรับแต่งเป็นน้ำยาอิลิกอเซอร์แห่งความอมตะแล้วและได้รับการแจกจ่ายใครจะรู้ว่าจะต้องใช้เวลากี่ปีในการรวมตัวในครั้งต่อไปไม่เช่นนั้นเซียจะพยายามและไปที่สถานที่ของท่านเจ้าพิภพเขตเหนือเพื่อรับบางส่วนหลังจากได้รับน้ำพุแห่งความเยาว์วัยเซียมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวในการอยู่ในจักรวาลที่หกซึ่งเป็นซูเปอร์ดราก้อนบอลที่เจ็ดอย่างไรก็ตามเมื่อนึกถึงแท่นบูชาลึกลับลึกลับขนาดใหญ่ที่เขามองเห็นได้ไม่นานเซียย่ารู้ดีว่าการได้ลูกมังกรลูกสุดท้ายไม่ใช่เรื่องง่ายและเขาก็เตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ระยะยาว วาโดสได้รวบรวมผู้คนมากมายเพื่อสร้างสิ่งลึกลับนั้นระดับความยากยากที่จะคาดเดาอา